สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักการงานการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมนะคะ เรามาดูที่ดวงความรักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ เก้าดาบ The Tower สิบถ้วยนะคะ The Fool Page of Cups สองถ้วย Judgment ค่ะ Eight of Hearts เจ็ดเหรียญนะคะ และห้าไม้ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงาน ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่คุณทั้งคู่อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาทดสอบใจทดสอบรักเยอะกว่าคู่อื่นๆหน่อยนะคะ ในตรงนี้ อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกัน เพราะว่าการสื่อสาร เพราะว่านิสัยทัศนคติที่ในหลายๆข้อที่ต้องยังต้องปรับยังต้องจูนกันอยู่อะค่ะ ก็บอกเลยว่ายังมีเรื่องราวให้ทะเลาะมีเรื่องราวให้ปวดหัวอยู่นะ แต่ยังไงแล้วยังคาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่อยากที่จะ ชัดเจนกับความสัมพันธ์ อยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้ค่ะ ถึงยังไงแล้วยังต้องการปรับอยู่นะ อืม ก็บอกเลยค่ะว่าในหลายๆคู่อะเหมือนทะเลาะกันจนเข้าใจกันไปเองอะค่ะ ก็เป็นไปได้เนาะในตรงนี้ เพราะว่ามันมีทั้งความเข้าใจกัน มีทั้งปัญหาที่เข้ามา อ๋อ บอกว่ารักครบรสเลยค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ในหลายๆครั้งค่ะ ชาวธาตุลมอยากที่จะตัด อยากที่จะจบ อยากที่ยุติความสัมพันธ์เนาะ เหมือนกับว่าอยู่ตัวคนเดียวรู้สึกดีกว่าค่ะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วมันมีการปรับ มีความ มีการจูนกันเนาะ จนสามารถไปต่อในความสัมพันธ์นี้ได้อะค่ะ มันเหมือนว่า เอ่อ คนสองคนมาเจอกันแล้วมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องปรับอะนะ เอ่อ พลังงานในตรงนี้ค่ะ คุณทั้งคู่ยังเลือกที่จะไปต่อยังค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเลือกที่จะปรับเลือกที่จะจูนกันนะ เพราะว่าบอกเลยว่ามัน เหมือนกับในหลายๆเรื่องอะค่ะ ชาวธาตุลมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเองเนาะ แต่ในตรงนี้ค่ะ ด้วยความรักแล้วอะ คุณยอมปรับ คุณยอมลดทิฐิทุกอย่างอะ เพื่อจะสามารถให้รักษาสถานะความสัมพันธ์นี้ได้ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเป็นปีที่เหนื่อยหน่อยสำหรับความรักความสัมพันธ์ หรือว่าต้องปรับตัวเยอะหน่อย ทำความเข้าใจกับคนรักมากหน่อยอะค่ะ เพราะยังไงแล้ว ตัดกันไม่ขาดเนาะยังไงแล้วความรักความผูกพันยังอยู่มันยังรู้สึกรักยังรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่อยู่เพียงแต่ว่ามันรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยกับการปรับตัวเหนื่อยกับการปรับความเข้าใจกันนะคะอืมแล้วก็ในตรงนี้ค่ะปัญหาในเรื่องของความมีเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นชาวธาตุลมหรือของคนรักนะในตรงนี้ที่จะทำให้คุณวุ่นวายใจที่จะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่ามันจะเกิดความหวาดระแวงขึ้นในความสัมพันธ์นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะมันยังเลือก ยังเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ยังเลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้ค่ะยังไม่ยังไม่ถอดใจเนาะอืมก็เลยทำให้ชาวธาตุลมอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์หน่อยในปีนี้แต่ก็บอกเลยว่า มีความเข้าใจรออยู่ข้างหน้าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วเลือกที่จะปรับความสัมพันธ์เลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์ค่ะเพราะยังถือว่ายังปรับกันได้ยังจูนกันได้เพราะยังไงแล้วคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเนาะ อืม ยังไงแล้วใช้ความรักนำทางค่ะในปีนี้ทำให้สามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูดวงการงานนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวธาตุลมนะคะราศีเมถุนตุลและกุมนะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะในปีนี้ อ่ะขึ้นมาเป็นห้าดาบนะคะ เจ็ดถ้วย สองถ้วยค่ะ Eight of Pentacles แปดดาบค่ะ Nine of Pentacles สามไม้ สิบไม้ สี่ไม้นะคะ และแปดเหรียญอ่าโอเคค่ะอ่าสำหรับดวงการงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวธาตุลมนะคะก็บอกเลยว่ายังเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ยังไม่โดนอ่ะอ๋อยังอยากที่จะเปลี่ยนงานยังอยากที่จะย้ายงานเนาะในหลายๆอย่างอะค่ะอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นมันมาจากคน ตรงนี้ตรงในตรงนี้นะคะบางครั้งบางทีงานดีเงินดีนะแต่มันไม่ไหวจริงๆกับเพื่อนร่วมงานกับคนร่วมงานกับบรรยากาศของการทำงานเนาะคิดที่อยากจะ ย้ายคิดที่อยากจะเปลี่ยนนะคะในตรงนี้แล้วก็เป็นไปได้สูงด้วยนะว่าคุณจะได้งานใหม่ เป็นงานใหม่ที่ถูกใจเป็นงานใหม่ที่ อาจจะได้เงินมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มั่นคงกว่าเดิมนี่เป็นไปได้ค่ะเพราะพลังงานของแปดเหรียญขึ้นมานะ แต่ณตรงนี้สถานการณ์งานที่เป็นอยู่เป็นอะไรที่คุณรู้สึกอึดอัดรู้สึก ไม่ถูกใจแต่ก็พยายามอดทนนะคะในหลายๆคนที่ยังไม่ได้งานใหม่บอกเลยว่าคุณต้องใช้ความอดทนสูงมากในการที่จะปรับตัวอยู่ในที่ทำงานเดิมนี้ แต่มันเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงอ่ะมันโอเคมั่นคงเพียงแต่ว่ามันไม่ถูกใจในตรงนี้ค่ะมองหลายๆอย่างอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างนะในปีนี้ อยากจะลงธุรกิจอยากจะขายของอยากจะขายของออนไลน์นะคะอยากทำไปหมดเลยความคิดเยอะแยะมากมายค่ะในตรงนี้เพราะว่าเบื่อกับการงานมากแล้วนะ ในหลายๆคนนะคะ ชาวธาตุลมเนาะที่คิดจะทำธุรกิจที่คิดจะทำอะไรด้วยตัวเองอะลงทุนทำกิจการ ไม่ว่าจะเป็นขายของไม่ว่าจะเป็นเอ่อเสริมสวยออกร้านต่างๆอะค่ะ ก็บอกเลยว่าเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยในช่วงแรกในช่วงเริ่มต้นนะ แต่มีความมั่นคงรออยู่ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุณทำได้แล้วยังไปได้ไปได้สวยนะ เพียงแต่ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยต้องใช้เวลาในการปรับตัว แต่ก็บอกเลยว่าถ้าเป็นงานประจำที่ทำอยู่ณตอนนี้เวลาเนี้ย ก็ถือว่าถ้าถามว่ายังอดทนได้ไหมอดทนได้อยู่ ยังอดทนได้อยู่แล้วก็ยังมั่นคงอยู่ยังไปได้ ยังถือว่ารายรับยังดีอยู่อะค่ะ เพียงแต่ว่ามันไม่ถูกใจมันไม่โดนใจมันรู้สึกอึดอัดอะอืม มองหาอะไรใหม่ๆ มองหาลู่ทางใหม่ มองหางานใหม่ อ่ะ เรามาดูนะคะว่าในตรงนี้จะได้งานใหม่สมดังใจไหมเอ่ย ในหลายๆคนที่มองหางานใหม่อยู่เนาะ แต่ไม่ใช่ว่าที่ทำอยู่แล้วจะไม่ดี ก็คือค่อนข้างที่จะดีในเรื่องรายได้รายรับอะค่ะ แต่มันแค่อึดอัดใจเนาะ King of Wands Strength The Devil อ่ะ ก็ห้าสิบห้าสิบอะค่ะ ที่จะได้เนาะ แต่ยังไงเราก็ระมัดระวัง เพราะว่างานใหม่ถามว่าถ้าได้ไปแล้วจะดีไหม ก็ต้องใช้ความอดทนเหมือนกันค่ะ ก็ไม่ถือไม่ไม่ไม่แบบไม่ได้สบาย ไม่ได้สบ ไม่เขาเรียกอะไร มันอาจจะหนีเสือปะจระเข้ก็ได้ อาจจะไปเจอบรรยากาศซ้ำแบบเดิมก็ได้ค่ะในตรงนี้นะ แต่ความมั่นคงมี แต่ว่ามันก็ลังเลใจอยู่ ถึงได้งานใหม่มันเหมือนกับว่า อาจจะได้ที่ยังไม่ชอบ ได้ที่ยังไม่ใช่ แล้วมันทำให้มาตัดสินใจว่าจะเอายังไงดี จะอยู่ต่อหรือว่าจะไปที่ใหม่ แต่ก็บอกเลยค่ะว่าไปที่ใหม่ก็ไม่ได้ดั่งใจเนาะ อาจจะเจอซ้ำรอยเดิมแบบเดิมค่ะ ในตรงนี้ก็ให้พิจารณาดูดีๆนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ โอเคค่ะ เรามาดูดวงการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวธาตุลมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะในปีนี้นะ The Chariot ค่ะ Temperance แปดเหรียญนะคะ King of Swords เจ็ดเหรียญ สิบเหรียญ สี่ไม้ สิบถ้วย The Devil และสามไม้ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับดวงการเงินของชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนตุลและกุมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ อ่า เงินส่วนใหญ่นะคะ ก็ได้มาจากการทำงาน เก็บหอมรอมริบได้ ถามว่ามากขึ้นไหม เหมือนกับว่ามีเงินเข้ามาหมุนได้มากขึ้น ได้ใช้จ่ายได้ทันการใช้จ่ายของชาวธาตุลมอะค่ะ ในตรงนี้เงินเก็บยังน้อยอยู่นะ ในปีนี้เป็นอะไรที่เอาเป็นว่าหมุนเงินได้ดีกว่าเดิม ไม่ต้องชักหน้าดึงหลังมากค่ะ ในตรงนี้ค่อนข้างที่จะ balance รายได้กับรายจ่ายได้ดี เอ่อ ไม่ถึงกับติดลบ แต่ก็เหนื่อยหน่อยต้องสร้างต้องทำต้องหาได้ด้วยตัวเองนะคะ ในตรงนี้เป็นอะไรที่มาจากเรื่องการงานเป็นหลัก อืม แล้วคุณเป็นคนที่ใช้จ่ายแบบมือเติบด้วยนะ ต้องระมัดระวังด้วยค่ะในตรงนี้เนาะในการใช้เงิน ต้องวางตารางการใช้เงินหน่อยค่ะ ไม่งั้นถ้าตามใจตัวเองมากเกินไปอาจจะขาดสภาพคล่องได้เนาะ แต่ยังไงแล้วปีนี้ก็ยังเป็นอีกปีหนึ่งที่คุณยังต้องหมุนเงินอยู่ คุณยังต้องแบบเร่งเงินอยู่อะค่ะ ก็ต้องเหนื่อยหน่อย ก็ต้องหมุนเงินมากหน่อย แต่ว่าถือว่าดีกว่าปีที่แล้วอย่างที่มิกะบอกไปเนาะว่าค่อนข้างที่จะมีเข้ามาให้หมุนมากกว่าเดิมไม่ขัดสน เขาเรียกไม่ไม่ติดลบมากอะค่ะ ยังถือว่ายังหมุนเงินได้ดีอยู่ แล้วก็ปีนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายที่จะต้องเสียเงินเสียทองอะมันไปกับเรื่องของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นหลัก เป็นอะไรที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้ อาจจะต้องช่วยเหลือในเรื่องบางเรื่องที่ครอบครัวเดือดร้อน พ่อแม่เดือดร้อนเนี่ยพวกนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องรับผิดชอบ อาจจะต้องเสียเงิน อาจจะต้องใช้เงินมากกว่าปีที่แล้วเนาะ สามไม้คุณยังต้องการแหล่งเงิน คุณยังต้องการที่จะหารายได้ อื่นๆอีก อืม อยากมีรายได้จากมุมอื่นอีกนอกจากเรื่องงาน อยากจะลงทุน อยากจะทำธุรกิจเพิ่ม อยากจะทำอะไรเพิ่มอะค่ะ ในตรงนี้เป็นปีที่คุณ คิด คิดเยอะคิดมากคิดในเรื่องการหาเงินเนาะ ยังคงคิดอยู่ ยังคงมองหาลู่ทางที่จะหาเงินเพิ่มอยู่อะค่ะ ก็เป็นอะไรที่ตัวคุณเองนี่แหละที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานเพื่อสร้างเงิน ก็เป็นอีกปีนึงอะค่ะที่ชาวธาตุลมจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเนาะกับการหาเงินกับการหมุนเงินนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูดวงโชคลาภนะคะ ว่าในปีนี้ ดวงโชคลาภเป็นยังไงบ้าง มีโชคลาภเข้ามาไหมเอ่ย The Hierophant คุณบนบานศาลกล่าวไว้เยอะเลยเนาะ ที่จะขอโชคขอลาภขอให้ร่ำรวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนาะ เหมือนกับว่าขอไว้เยอะค่ะในตรงนี้ Page of Pentacles แล้วก็ Strength นะ ยังไงแล้วยังบอกเลยว่าอาจจะยังไม่ถึงคิวหรือคิวยาวนะคะ ก็เป็นอะไรที่ยังต้องใช้พลังงานพลังกายอยู่นะในเรื่องการหาเงิน โชคลาภมีเข้ามาแต่ไม่ได้เยอะไม่ได้มาก ไม่พอที่จะร่ำรวยได้ ไม่พอที่จะสบายได้ค่ะ ก็บอกเลยว่าพลังงานขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะว่าคุณได้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บนบานศาลกล่าวไว้ยังไงแล้วก็ กราบไหว้เยอะๆทำบุญเยอะๆค่ะ เป็นอะไรที่ยังส่งเสริมให้คุณหาเงินหาทองได้คล่องมืออยู่ค่ะ แต่ว่าดวงโชคลาภยังไม่มีเข้ามาเนาะยังไม่ได้เป็นโชคใหญ่ มันมีเข้ามาแต่ว่าไม่ได้เยอะไม่ถึงขั้นที่จะได้ตามที่คุณปรารถนาค่ะ ยังไงการลงทุนมีความเสี่ยงก็ระมัดระวังนะคะ ถือว่ายังเป็นปีที่ยังต้องเหนื่อยกับการหาเงินได้ด้วยได้ด้วยตัวเองอยู่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนตุลและกุมนะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ ขอให้การงานการเงินราบรื่น ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาในปีนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ